Introducing first
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า
from the blue corner at 23 years of age with a fight record of 24 fights, 19 wins and 5 losses คนนี้หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องจังหวะฝีมือดีและออกอาวุธได้อย่างรวดเร็ว
ใส่กันแหลกจริงๆครับ กับเด็ดมวยเดือดครับในรูปแบบของซัดกัน แหลก มาชมคู่ต่อไปนะครับชกกันในพิกัด 80 กิโลกรัม
From Brazil, Victor Hugo.
นักมวยจากบราซิลครับวิกเตอร์ฮิวโก้
และสำหรับนักมวยในมุมแดงนะครับ อายุ 19 ปีชกมาแล้ว 83 ครั้งชนะมา 62 แพ้มา 21 ครั้งนะครับผม มวยซ้ายแข้งโหด หมัดไม่ธรรมดา กระดูกแข็งดวลต่างชาติมาแล้วเพียบเคยชกมวยสากลมาแล้วด้วยนะครับผม จากชุมพร ประเทศไทย เพชรใหม่ เสียดาหมูปลาร้าราชดำเนิ
หนุ่ม จากประตูภาคใต้นะครับประตูภาคใต้ก็คือจังหวัดชุมพรครับ
น
ก่อนที่จะล่องใต้ไปอีก14จังหวัดครับเพชรใหม่เสียดำหมูปลาร้า Rajadamnern ยอดมวยอีกแบบหนึ่งครับทั้งมวยไทย5ยก3ยกมวยสากล แต่วันนี้เจอกับโจทย์ใหญ่ครับ ไม่ธรรมดาครับวิกเตอร์ฮิวโก้จากบราซิลคนนี้
วิกเตอร์ฮิวโก้นี่ก็เป็นอดีตแชมป์ WBC มวยไทยในรุ่นมิดเดิลเวทนะครับ ส่วนเพชรดำนี่ก็เป็นแชมป์มวยสากลครับซุปเปอร์มิดเดิลเวทของสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือว่า ABF ครับ
บนเวทีธนาชัยจำนงครับนี่เป็นนายตำรวจอีกคนหนึ่งครับ
ดีกรีแชมป์ทั้งคู่ครับ วันนี้มาเจอกันในรูปแบบของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ จ้วงขวาไปยังไม่ถึงครับ เพชรใหม่ หรือชื่อจริงก็คือ อภิชิตพิมพ์เสนนะครับ แหมค่อนข้างเกรงกันเลยครับ ต่างคนน่าจะรู้กิตติศัพท์กันมาเป็นอย่างดี เพราะว่าถ้านวมแบบนี้พลาดและบางทีมันไม่มีโอกาสแก้มือ
เป็นนวมเปิดนะครับ สังเกตว่าทางช่อง8นั้นเราปฏิบัติตามพรบมวยนะครับ นี่เป็นมวยประเภท4ไม่มีการสวมมงคลไม่มีการไหว้ครูครับ ไม่มีปี่กลองด้วยนะครับ
โอ้โหเตะซ้ายสูงครับโดนถีบครับ เกรงกำปั้นขวาไว้แน่นเลยครับวิกเตอร์ฮิวโก้ เตะซ้ายยังติดบัง เข้าออกต้องระวังนะครับ เพชรใหม่
กลัวจะพลาดครับกลัวจะพลาดนะครับดูครับ ยังเป็นเกมยาวๆอยู่ครับ
ระมัดระวังตัวทั้งคู่เลยครับ ดีดซ้าย ยังหมุนออกมาได้ครับเพชรใหม่ โดนไต่ตัดล้มลงไปครับจังหวะฝีมือค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ ยังไม่มีฝ่ายไหนเปิดเกมรุกแบบ 100% นะครับ
อ่ะยังกลัวพลาดกลัวหลวมครับครับเตะแล้วเกี่ยวคืนครับโอ้ยอ้าวเททิ้งเลยครับเพชรใหม่
โอ้โหระมัดระวังตัวจริงๆครับยกแรกสำหรับคู่นี้ ดูภาพช้าครับ นี่ครับซ้ายติดบังนะครับ โดนแล้วก็โต้คืนทันทีครับวิกเตอร์
นี่ครับสวยงามครับลุกรับนี่มอนยันหลักแม่โดนทั้งคู่ครับไปกันคนละมุมเลยครับ นี่ครับโอ้ยเตะหลอกครับยกบังแต่ว่า เสิร์ฟขึ้นถึงหน้าผากเลยครับเมื่อสักครู่ ครับยกนี้ต้องเข้มข้นขึ้นแล้วครับยกแรกอาจจะเกร็งๆกันอยู่นะครับ ยกที่สองครับ โอ้ยเจอขวาบวกครับ
เดินขู่แล้วครับวิกเตอร์ฮิวโก้ครับเดินเข้ามาใกล้ๆจิ้มขวา แม่สายตายังดีครับเพชรใหม่ วางแข้งซ้ายโอ้โหคืนทันทีครับวิกเตอร์โอ้โหศอกซ้ายครับ
นี่ครับ สุดยอดครับเบรกได้ต้องเบรกครับ โอ้ยจิ้ม 1-2 จิ้มลำตัวครับครับเพชรใหม่เริ่มขยับแล้ว
แม่สวยงามครับออกอาวุธของเพชรใหม่
สังเกตว่าขวาของเพชรใหม่นี่ทัด แก้มทัด กระโดงคางไว้เรื่อยนะครับฮิวโก้นี่ซ้ายน่ากลัวครับซ้ายหน้านี่ครับโอ้ยนี่แหละครับ
โอ้ย
มาแล้วครับมายังพูดยังไม่ทันขาดคำครับหมัดงัดเข้าไปเมื่อสักครู่โดนครับ
โอ้ขาสั่นเลยนะครับเพชรใหม่
โอ้แล้วต่อยเป็นนะครับต่อยลำตัวเคาะสีข้างก่อนเลยครับ เล็งเป้าใหญ่ครับ
แม่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น2เท่าแล้วนะครับเพชรใหม่ ไปขวาก็ยังไม่เข้า ต้องดูจังหวะรุกจังหวะรับให้ดีครับ
แม่ซ้ายหน้านี่เก่งนะครับมีลูกงัดลูกอัปคัต
กดขวาไปทีนึงครับ
เพช รใหม่ต้องดักศอกให้ดีครับมวยแบบนี้ครับก้มไปงัดซ้ายนี่ต้องเหวี่ยงศอกขวาให้แม่นครับ จะทำได้หรือเปล่า แก้กันช็อตต่อช็อตเลยนะครับ
1-2ยังไม่โดนครับ
ชกกันยากครับดูแล้วคู่นี้ทันกันนะครับ ไม่ใช่ประเภทมวยซีซัวผะนะครับ ประเภทมีทรงมีลูกแก้ลูกกันครับจังหวะดึง อาจจะไม่สะใจเท่าไรนะครับแต่ว่าสู้ด้วยมันสมองครับ แลกกันด้วยจังหวะฝีมือนี่ครับ โดนต่อโดน โดนต่อโดนใครจะแม่นกว่ากัน
ใต้ตาขวาเริ่มจะมีเลือดออกมาแล้วนะครับ เพชรใหม่
ขยับอีกขยับขยับครับฮิวโก้
ไปมาเกี่ยวโอ้โหคืนด้วยขวาครับ
โอ้โหขวาอ้าวขวาบวกขวาครับแข้งกับหมัด ออกไหมจิ้มลำตัว ขึ้นหน้าครับแม่
กองเชียร์ของเพชรใหม่ก็แหมอาจจะเริ่มอึดอัดกันนิดหน่อยเลยครับ อาวุธยังออกไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่ ดูภาพช้าครับ
แม่ต่างคนต่างแก้กันนะครับอาจจะดูยากชกยากหน่อยครับ แต่ว่าพอจังหวะฉายก็ฉายเป็นชุดนะครับ แลกกันทีตอนนี้โอ้โหนี่ครับไปก้มแล้วเจองัดซ้ายครับหลอกนะครับ เหมือนจะออกขวาครับแต่ว่าเปลี่ยนใจครับงัดซ้ายนี่ขวาของเพชรใหม่ แม่ดูแล้วไม่ห่างครับคู่นี้
ไปกันต่อยก3ครับยกสุดท้ายครับ คู่ขี้สูสีจริงๆครับ เพชรใหม่กับวิกเตอร์ฮิวโก้
ครับต้องเปิดเกมแล้วครับทั้งคู่ ต้องแม่นครับต้องแม่นครับ ถือว่าดีแล้วก็เก่งทั้งคู่นะครับ เป็นทรงเป็นร่างนะครับดูครับดูครับต่อยกันค่อนข้างจะละเอียด
แต่ลูกนี้ถีบทำลายจังหวะสวยครับ แข้งขวา ต้องออกแบบนี้เลยครับ ออกก่อนที่หมัดของวิกเตอร์ฮิวโก้จะมา แห่ลูกนี้ล็อกไว้เลยครับเสียจังหวะครับฮิวโก้
ขวาครับเอาครับ ขวาอีกดอกหนึ่ง ขวาอีกดอกหนึ่งแม่3 เม็ดนี่สวยครับ
โอ้โหอัปเปอร์คัตซ้าย
โอ้ยหน้าสั่นเลยครับ เจอยกดำงัดเข้าไป
ต้องกอดเลยนะครับ แต่คู่นี้ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยศิลปะเป็นเต็มไปด้วยความสนุกเลยครับชิงจังหวะกัน มวยทางเดียวมวยทรงเดียวกันแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับไปกันหมดแล้วครับ3คนครับ
แม่ ธนาชัย super save ครับ
นี่ครับแหมพยายามหาจังหวะเข้ารวบเลยครับเพชรใหม่ จังหวะที่ตัวเองเสียจังหวะต้องติดตัวตลอดครับ ดูครับหมัดงัดของวิกเตอร์ เดินเบียดไปใกล้ๆครับ แหม่ก็หวังจะน็อกเลยละครับวิกเตอร์ฮิวโก้วันนี้
เดินเร็วขึ้นครับฮิวโก้จับยกแม่ครึ่งแข้งครึ่งเข่าไม่เข้าครับ ยังติดกาดติดบัง
เอาระวังครับระวังหมัดของฮิวโก้ครับ ยังมีพิษสงอยู่จนถึงณตอนนี้ครับ
สู้อยู่แล้วครับเด็กคนนี้ ถือว่าเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์ขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับวิกเตอร์ฮิวโก้จากบราซิล นี่เคยเตะก้านคอคู่ต่อสู้น็อกมาแล้วนะครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ สู้กันด้วยสมองสู้กันด้วยศิลปะ ของการต่อสู้นะครับคู่นี้ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหต่างคนต่างเหนื่อยแล้วครับเชื่อว่าเป็นไฟที่หนักของทั้งคู่เลยครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับพลาดนี่ก็ต้องรวบเลยครับเพชรใหม่ ขวาลูกนี้เข้าครับวิกเตอร์ฮิวโก้ก็คืนทันทีครับ
โอ้โหงัดซ้ายโดนเต็มๆเหมือนกันนะครับ ดูช็อตนี้ครับแม่
เอาละครับเรามาดูผลคะแนนอย่างเป็นทางการดีกว่าครับกรรมการท่านแรกให้คะแนน 28-28 เสมอครับ
เสียงแรกเสมอครับ
กรรมการท่านที่ 2ให้คะแนน 29-28 และกรรมการท่านที่ 3 ให้คะแนน 29-28 And your winner by split decision,
มีผลชนะครับแบบ เสียงส่วนใหญ่ครับ
Blue Corner!
ให้วิกเตอร์ฮิวโก้ครับ เอาชนะคะแนนเพชรใหม่เสียดำหมูปลาร้า Rajadamnern ไปได้ครับ